If you love me.
เสื้อจอร์เจีย พิมพ์ลายรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าจอร์เจียพิมพ์ลายดอกเล็กๆนะคะ คือเนื้อผ้าเขาจะคล้ายชีฟองเลย แต่ว่าจะมี texture ที่แบบเนียนแล้วก็แน่นกว่านิดนึงนะคะ พิมพ์ดอกเล็กๆกระจายทั้งตัวน่ารักมาก มาเป็นแบบทรงคอวีนะคะ แล้วก็คัด เก็บทรงด้วยวีใต้อก นี่เขาจะแต่งเส้นทริมเล็กๆนะคะ ด้านข้างมีซิปข้างสวมง่าย คือตัวนี้จะเน้นแบบเรียบๆโชว์ทรงใส่ง่ายๆนะคะ โชว์เนื้อผ้า มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีดำ คือสีดอกแบบน่ารักทุกสีเลย detail แขนตัวนี้เขาจะใส่เป็นยางยืดนะคะ แล้วก็ต่อเป็นระบาย แล้วก็แขนท่อนล่าง สม็อกยางยืดจะเป็นสม็อกยางยืดแบน แขนเขาก็จะค่อนข้างนิ่งจะไม่พลิกนะคะ มาทั้งหมด 3 สีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ
If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind. Just walk away.